ที่ดินหัวหินทำเลทอง เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาพื้นที่สร้างบ้านหรือลงทุน มีพื้นที่หน้ากว้าง แปด เมตร มีไฟฟ้าน้ำประปา มีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่รอบข้าง บรรยากาศปลอดภัย วิวภูเขา เดินทางสะดวกใกล้ชุมชน ใกล้อบต.หินเหล็กไฟ หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองหัวหินเพียง สิบห้า กิโลเมตร และสนามบินหัวหิน ยี่สิบ กิโลเมตร เป็นทำเลที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว บรรยากาศเงียบสงบ รายล้อมด้วยธรรมชาติ เหมาะกับการพักอาศัยหรือสร้างบ้านพักตากอากาศ ที่ดินเปล่าขนาด หนึ่งร้อยสอง ตารางวา กว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตั้งอยู่ที่ถนนหนองตะเภา หนองคล้า หมู่บ้านต่อเกต ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคานี้รวมโอนให้แล้วนะคะ โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาด สนใจติดต่อ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ฝากทุกคนกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อนำที่ดินและข้อมูลเกี่ยวกับอสังหาดีๆ มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ